First time using fork, Sean. งงอะเด What's that, Sean? งงอะเด Yeah, that's how it's done, Sean. See? Poke, chop. มัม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  มัมมัม
ทำหน้าอย่างอาย
กินสตรอเบอรี่ก่อนอีกแล้ว นี่มามีทำลูกชิ้นให้กิน
เดี๋ยวสตรอเบอรี่ออกมาก่อนนะ
เออใช่ กินข้าวกินผลไม้มั่วไปหมด อ่ะ กินลูกชิ้นหน่อย งงกับส้อมอยู่ เล่นส้อมแทนคราวนี้ ฮะ ฮะ First time, huh? Never seen a fork before, Sean. เอาสตรอเบอรี่ออกมาดีกว่า เยี่ยมเยี่ยมสตรอเบอรี่ของโปรด เยี่ยมเยี่ยมโอเค เอาออกดีกว่า เดี๋ยวไม่กินข้าว เดี๋ยวจะไม่กินข้าว เนี่ยชอน That is gonna take this out first.
จะใส่ถ้วย
ชุบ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 
เอาทำไมไถ่มั่วอย่างนั้นล่ะ
ไม่ใส่มั่วเลยเอา ชุบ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 
ชิมลูกชิ้นหรือยัง
ยังเลยเล่นส้อมอยู่
ลองชิมสักอันหน่อย
เล่นส้อมอยู่ ก็โอเค นิ่มๆไปลูกชิ้นชอน